สบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุข้อนหนาท่ากับแบงค์มาจีแบงค์จะไปดีจะไปเมือนี้คือบ้านอะพี่น้องเมือนี้ออกพรรษาเมนบ๊อบบีเมือนี้เป็นมือออกพรรษากับตองมีงา่าดส่วงเหือเนาะหรือว่าแข่งสีผ้าส่วงเหือกันเมือนี้มีร้ายงานเนาะ มีท pues ั้งมีสองบาทมมีบาทโสโหนาตานงานหนึ่งเลยก็อยู่หน้าไหนแข่งพกงานหนึ่งแต่ว่าบ่อน้อยสิบไปหน้าไหนไปไปเสียอายไอดอนก่อนพี่น้องไอดอนพิ่นลงพายเรือเนาะไปกับเรือไปบ้านสโอนี้เสียหไอซุกไปเนาะก็จะกไปกันเด้พี่น้องเนาะหัวอะไรไห สิไปบ้านน้าไนเนาะพี่น้องบ้านน้าไนก็เป็นบ้านไอรอนบ้านนี่ไอรอนไปกินกับพุนเด้อผ้าเอื่อยไปกินกับพุนแต่ก็ไปเสียหื้อไอรอนเด้อราะว่อยู่หน้าตาลโซหน้าตาลบ้านน้อยบุมบพี่น้องเนาะก็เลยก็ไลยไปไปไปเสียไอรอนแข่งเหื้อบไอรอนจะลงแข่งเหื้ออื้อครับเี่นไหมเห็นว่ะใจมัวกันพี่น้องเสียสีผฝาเด้อตอนนี้มานห่อน ไปแบ่ขื่นอนคร์ถมาถาเจเดนะ้วยเนาะมีเฮื่อทั้งหมดกับสองลำเน็ตพี่น้องแข่งกันมีงานบุญไ <c oughs> อ้ร่อนเป็นลงลงล่องแพขื่อละเจสิร่อส้มพี่นอลลล้องว่าเพื่อลำไร้สิลปะเนานะเป็นบ้านบ้านเกง่งพกับบานหน้าหน่อท้องฝั่งฝากันมาสวงเขื่อกันพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศคนกับสิก๊อไรเป็นไรนะพี่น้องเงอยลยทอผุปีเรเป็นจัดงาดน้อยๆเนาะอะไรขึามาแลกวะเจ๊เอ้ย้าขึ้นมาใส่ส,สุดงามปะใส่สุดงาเหปะฮะบายดีเอาเลยิี่ใบดี้ะดนะเะเอ้เจ๊พ่อ เบู่เยืะอ่เห็นเนาะเมนเกล้ามาบ่งสวงเท่กันดูค้ดอย่างน่โอ้ปาเนาะน้องชิ้นใหญเนาะบ่งเพี่งอย่างบงเทื่อนี่แข่งกันลงมาเลยพี่น้องเว้ยคุณโอ้ตอนนี้สอมซือเด้อนี่สอมแข่งกันเนาจะได้ได้ชนะเนาะเอาดิ เดยวสิซุ่มเบ่งองไอไอ้ดอนเนาะไม่ว่าใสหมัวกันแล้วเอลออนก้มมูอพูนโอ้โตโตู้อ้มันเพื่อสองลำพี่เนอะแข่งกันไปแข่งกันมาเนี่ยแต่งานบุญน้อยเนาะ เรือมาเทียบท่ากันนาะพี่น้องเกิดตวเลยนี่ขลุ่นผไปเอกไอดอนกัก้นล่งไปนเล้เห็นปะอาอาอ้าแข่งเป็นเปนี่แบบวัวมวนกันน้อพี่น้องคนเด่นกันเล่นกีทรมกัน ที่เอียงอันนี้ก็ว่าแกง <laughs> ท่านในแข่ที่ตัวนี้แค่ชอชเนาะชอบชอบชอบโอ้หยอดเลยมีซองรับหน่อยที่ตัวนี้ว่าบ้นนั่นไงตัวนั้นบ้นบันเก่พวกกับนเดียวกันตัวนี้นี่นมพี่หนมกเขาโอ้นเดียวกัน นอย่างเีด้เป็นทีมไม่ยิ่งเนาะที่น้องเนียแต่แถวนี้ขาเจ้าบริชาเสือสุขสีเยืะอว่าทุกคนก็นต้องร้อยนามเป็นเนาะเพื่อลมกานี่เพื่อเพื่อหูสีไปหับเนาะน,นี่จะเป็นทีมไม่ยิ่งบาทแน่น นี่แต่ผู้เท่าผู้แก่เพื่อนนี่แะนี่น้องน,นี่กับอาบุษุวอาบุษุทีมยังนี่อาบุษุทีมอาบุษัวนี่ฝึกกระล้งภาคกันแน่นี่พี่น้องน,นี่เป็นทีมผู้เท่าแล้วกันทีมใบหนุ่มเนาะสับกันพี่น้องเลยทีมไม่ยิ่งกับมี่กับผู้เท่า,เ,ทาเออแล้วนะเรามักเบิงสองข่อยแ้กพี่น้อง อน้ก็ใ่ป้าตัวเอฟซีตัวยงนี่นาอตัวยงบันาในกันขอเป็นหมักเบิงเกับคลิปทีมกันคือบอกว่าไทัลองได้คลิปเหมือนแบไลลอ้เหมือนไปเลนลองที่บเป็นเบิงเองเนาะนี่เสียเสียทีมไนทีมบันาในนึกแกอันนั้นอนใเอาอยู่ปาหอย สูกหน้านสูกําหน่ายปาวยกับหน้าไตนงเาตงกันเลยเว้ยดี๋ยวเดี๋ยวเสียด้วเสียตัวเสียปหวเสียตัวเสตัวอยู่้ัไหนอ้ตัววาจะอยู่ปะหวอยู่ปะหวมันสกัดกันนดนดิจจ๊กเสียะจกเสียเพิ่นแล้วบาทตอนนี้สอบก่อนเนี่ยแต่แบสอบเลอก้อนเนาะที่ไม่ยิ่งขึ้นไปสอมเจ้าหน่อยจังแข่งจริงเนาะ ผูดยิงอาบุโซนด่าโอ้อาบุโซ่วันนั้นมีใบหนุ่มอีวันนี่มีสาวหนุ่มด้วยนี่ยิ่งขนาดเลยมีแต่ผู้สาวเลยเนาะแมนบก้แนผู้สาวเมียเขาเมียเขาหรือว่าหรือว่ามีแต่ผู้สาวสิเบิ่งกันเนาะว่าะอะไรกำลังใจอันนั้นเื่อใหญ่เนาะเื่อใหญ่บานเกินโคกเนาะพเจ้ามาพ่ายโชว์ซื่อเนอกแน่นบนามาพ่ายโชว์ซื่อๆ

ทีมสาวครับเก็บกูตระเบอร์สีแข่งกันเนะ yo, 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 าะโโโยยยยมตอนนี้เรือกำลังปล่อยมาแล้วครับสามลำติดๆกันเลยโอ้โ oh, ห oh. ra lãi oh. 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 làm lam lãi thanh hát. Lam lãi thanh hát. Lam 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 เาแขเนาะพี่้องเนีทิมาไปะแทิมนมก่อนอ่าชานุ่มกับเาแขกกันนกขวัคิวไอรอนเนาะไอรอนจีดยลงครเยออะปะจ่อยจหน่อยจีน่อยรอรอีกจัหน่อยพี่น้อไปกงเนาะเดี๋ยวงเียเลายอๆเลย ตอนนี้กัไอรอนเป็นสีรุ่งเลยเนาะในรุ่งเทือกเลยสีแดงแข้งนะพี่น้องแข้งจริงเลยเนาะทีมงานเออเดี๋ยวสิเป็นกำลังใจให้พี่เสียอยู่ทางตั้งทั้งพี่เลยพี่น้องสู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ นึกนึกอะไรก็คือซูชิเนาะเ๋ือซูชิ้อมแน่นอนเดี๋ยวเสียเอาเพื่อบินไปสู่สนามไจเนาะเออระวังเพื่อโดมเลิเดี๋ยวสี่วซอยเสียี่นองเลยหองเสียไอรอนคั่ะ ไปแล้วทีมงานในไหนเนาะ้่อนเรื่องอรเนาะพี่น้องเนาะคนนักเสีย่เพิ่ดี๋ยวเขาเสียอ่เขาบีกลัวพี่น้องไอ้ดอนคนที่มาเลยผมทานในดูเนี่ยอ๋ดูอเบิงรอส้มพี่น้องคคนเชียกันคูนะ

ดื่ยไอรอนเอยดมพี่้อนโฆษนาจ้าโอษนาจ้าบุญคนอบคนมาสมมาเสียกับบอลไล้ป็นไลเห็ดพบเป็นที่ที่สๆพี่้องเอาแก่เข้ามาเลยพี่้อง โบม,มีสซูซี่กับอะไรเด้อพี่น้องท่านเป็นรอยหนามเป็นเบิร์ตทุกคนแล้วก็สูซี่มันกับโบม,มี่นอกมันหาย,ยากมันแพงนำ้ำเขาจะกับบริณนนีย่อมใช้สูซี่เนาะเตยมึ <c oughs> มไงไอร้อนมึงเด้อไอ้นัน่นใบกลางเราดูว่าใบเถ้าถูกกับใบนุ่มไม่้องเลย ตัวนี้เป็นสีพายเพจยิ <Zahlen stuffed> ่งเนาะที่รงแข่งกันบวานน่าหน่นี่แหละนี่เด็ดตอนนั้นใบหนุ่มใบหนุ่มใบกลางผลไมาแข่งกันพี่น้องมาเป็นประเพณีที่ดีงามของบ้านเท่านาะเก็จะว่ห้จัดใหญ่กับจัดซ้ำนี่แหละพี่น้องใช่ไปแล้วพี่น้อง ยิงนมขึ้นมาแล้วเนาะยิงนมขึ้นมายิงเท่ายิงหลากมาเยิงเท่าเพิ่นแทงเนาะโอ้ยยิงนม้่อดมเนาพอดีด้ยเนาะเนาพอดีพอดีเพื่อมเนาะเื่อตัวนี้มันมัก่มเนาะยิงนมเื่อม้ยเอาเซนนไซพอดีเนาะพดเพื่อดมมีหอ <laughs> ขึ้นไดรังเทอะอาเนยมิไม่หนอบริยาน้าแถวนี้